สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุภนิดารุ่งขจรศักดิ์ค่ะ
กระผมนาย teerat thongkao ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ได้มีโอกาสนำท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามารู้จักกับบุคคลคนหนึ่งค่ะ
ครับบุคคลคนนี้นะครับเป็นนักบินประจำฝูงบินกองบิน 41 ครับ อาชีพนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร ท่านผู้ชมติดตามรับชมกับพวกเราได้ในช่วงการสัมภาษณ์ได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราเรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐ หรือว่าพี่อ๋องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับ
ดีครับ
เรียกว่าพี่อ๋องนะครับ
ครับ ครับ
อยากให้พี่อ๋องครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึงเลยเลยครับ
ครับ
ก็สำหรับผมครับชื่อเรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐครับชื่อเล่นชื่ออ๋องครับ ปัจจุบันครับทำงานอยู่ที่ฝูงบิน411กองบิน41ครับในตำแหน่งของนักบินประจำฝูงบินครับ
ครับ
ก็ภูมิลำเนาจริงๆของผมเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพ ครับแต่ว่ามาทำงานที่นี่ตาม คำสั่ง
ครับ
ครับของกองทัพอากาศ
ครับ พี่อ๋องเป็นนักบินรบนะครับ นักบินขับเครื่องบินรบนะครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ ก็ต้องขอย้อนกลับไปหน่อยนะคะว่า ทำไมพี่อ๋องถึงตัดสินใจมาเป็นนักบินรบคะไม่ทราบว่าแรงบันดาลใจในการมาเป็นนักบินรบนี่เกิดจากอะไรคะ
ก็ จุดเริ่มต้นของการ เป็นนักบินของพี่ครับก็จะเริ่มจาก ย้อนกลับไปที่ ประมาณม.3 ม.2ครับก็ความฝันของพี่ก็อยากที่จะ เที่ยวหรือว่าเดินทางไปรอบๆโลกอยากไปเห็นในวัฒนธรรมต่างๆครับ ก็ทางคุณแม่คุณพ่อก็เลยแนะนำให้พี่ที่เข้ามา สอบ เอาลองไปสอบเข้าดูเตรียมทหารสิ แล้วก็ เราอื่นไม่เอานะเอาเฉพาะทหารอากาศ
ครับ
<laughs> ไหนอยากเป็นนักบินก็เอาทหารอากาศละกันครับพี่ ก็สอบเข้ามาตอนม.3ครับแล้วก็ติดก็จากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เดินทางมาในสายของทหารครับแล้วก็ สุดท้ายก็มาจบที่สุดท้ายก็มาที่ โรงเรียนนายร้อยครับ4 ปีแล้วก็จากนั้นก็มาโรงเรียนการบิน ก็เป็นนักบินของทหารครับ
อย่างที่พี่อ๋องได้เล่าจุดเริ่มต้นของการบินแล้ว แล้วการบินครั้งแรกตอนที่ ล้อเนี่ยไม่อยู่บนพื้นแล้วเนี่ยครับรู้สึกอย่างไรครับตอนนั้น
ลอยอยู่บนพื้นก็แสดงว่ามันลอยบนอากาศไปแล้ว
ครับมันเดี๋ยวคือหลังจากที่มันลอยขึ้นบนอากาศแล้วนะครับพี่ความรู้สึกตอนนั้นครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ครับ ลอยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ จริงๆอ่ะพื้นฐานของพี่เนี่ยเป็นเด็กที่ ค่อนข้าง มีนิดนึงก็คือเรื่องของความสูงครับ
ครับ
พี่จะกลัวความสูง
อ๋อ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่า <laughs> พอมันขึ้นไปบินแล้วก็ไม่ได้กลัวครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ ครั้งแรกที่ขึ้นไปบินบนอากาศครับก็เราก็จะได้เห็น โลกมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับจากที่เราเคยเห็นต้นไม้อยู่สูงกว่าเราตอนนี้เราก็อยู่สูงกว่าต้นไม้แล้ว
ครับ ครับ
ครับ ก็ได้เห็น บ้านจากหลังใหญ่ๆขึ้นเหลือหลังเล็กๆได้เห็นวิวที่แตกต่างกันได้มองอะไรที่ออกไปไกลๆเป็นหลายๆสิบกิโล
ครับ ครับ
ได้เห็นท้องฟ้าสวยๆได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็สนุกดีครับมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่มากกว่า ที่น่าจดจำอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ในอีกทางหนึ่งนะคะดิฉันคิดว่าอาชีพนักบินเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายค่ะเนื่องจากว่าเราต้องขับขี่ยานพาหนะขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมคะซึ่งการที่จะขึ้นไปอยู่บนฟ้าอะไรเนี่ยดิฉันดิฉันคิดว่ามันต้องใจกล้าน่าดูมากเลยใช่ไหมคะแล้วสำหรับพี่อ๋องนะคะคิดว่ามีมุมมองความคิดเห็นยังไงกับอาชีพนี้ค่ะอาชีพนักบินเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ถ้าในเรื่องความเสี่ยงถามว่าอยู่บนพื้นเสี่ยงไหม
ก็เสี่ยงนะคะ
ต้องตอบคำถามนี้ก่อน
แต่ฟ้าก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ <laughs> ใช่
ฟ้าเสี่ยงกว่านะครับ
เพราะฉะนั้น การรับมือความเสี่ยงไม่สิ่งที่ยากเลยครับการรับมือความเสี่ยงคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
อืม
สมมติว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรภารกิจอะไร เราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เมื่อถึงตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างต่อไปครับ เราก็ความเสี่ยงเราก็จะไม่เกิดขึ้น ครับ หรือว่าอย่างนักบินเขาจะเรียกของ เหตุการณ์ emergency ครับเหตุการณ์ที่ปฏิบัติเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
อืม
เราก็จะมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วว่าเราจะปฏิบัติขั้นตอนอะไรบ้างเราจะพร้อมรับมือกับมันเสมอครับก็จะอยู่ที่การศึกษาทบทวนตัวเองตลอดเวลาด้วย
ครับ หลังจากที่ฟังพี่อ๋องเล่ามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถือว่าพี่อ๋องเป็นนักบินรบคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูง กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยครับผ่านประสบการณ์ผ่านเขาเรียกว่าความกดดันหรือว่าอุปสรรคอะไรมาบ้างครับกว่าจะมาถึงวันนี้ครับ
จริงความกดดันของพี่ก็แทบจะไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าเรารับมือกับมันได้เราก็ สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ในความคิดของเราแต่ถ้าถามว่าความกดดันตอนสมัยที่เริ่มบินเนี่ย มันก็อาจจะมีบ้างเช่น สมมุติว่าเราเรียนอยู่กับครูคนหนึ่งที่เป็นครูติดกับเราเลยเป็น buddy กันเลย ครูเขาต้องคอยสอนเราคอยดูแลเรา วันแรกที่เราเริ่มหัดเดินเนี่ยก็คือเริ่มหัดบินนะครับ
ครับ
เขาต้องคอยสอนคอยดูแล ก็จะมีบ้างที่จะใส่ในเรื่องของ pressure เข้ามา
ความกดดัน
ความกดดันเข้ามาครับ
ครับ
เพื่อ ให้เราที่เกิดการพัฒนาตัวเองประมาณนี้
ครับ เรียกว่าใช้ความกดดันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการทำให้เราประสบผลสำเร็จ
ครับก็มีบ้างมีพูดง่ายๆก็คือจะมีทั้งกดดันมีทั้งโอมีทั้งปลอบหรือว่า
ครับ
อ
ครบืนะครับ
ม
ครับครบครับ มีทุกอย่างผสมกันอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
ถามถึงเรื่องการเตรียมตัวกันบ้างดีกว่าค่ะไม่ทราบว่าก่อนที่จะขึ้นบินในแต่ละครั้งอะค่ะพี่อ๋องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็เมื่อขึ้นบินแล้วอะค่ะหน้าที่ที่พี่ต้องรับผิดชอบอะค่ะ
ครับก็สำหรับการเตรียมตัวก่อนบินใช่ไหมครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวก่อนบินเนี่ยสมมติว่า พรุ่งนี้เราจะทำการบิน
อืม
แผนการบินจะออกมาก่อนหน้านี้
อืม
ครับเมื่อเรารู้ทราบแผนการบินว่าเราจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตาม เราก็ต้องมีการเตรียมตัว เตรียมตัวก็อย่างเช่น ศึกษาความสูงของภูมิประเทศ
อ
ครับ
ภารกิจหลักๆของฝูงบิน41ครับก็จะเป็นภารกิจในเรื่องของ
ืม
การเดินทางต่ำทางยุทธวิธีครับ
อืม
ก็เช่น เครื่องบินก็จะบินเลียบๆพื้นมาแล้วก็ พอถึงเป้าหมายถึงจะมาโชว์ตัวแล้วก็เข้าไปใช้ระเบิดหรือว่าใช้อาวุธ
อ๋อ
ก็เป็นการหลบเรดาร์อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องศึกษาในเรื่องของภูมิประเทศเพราะเราต้องบินเดินทางค่อนข้างที่จะใช้ความสูงน้อยหลบในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์ของเรื่องสงครามพวกเรดาร์พวกอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
มีการเตรียมตัวโปรไฟล์ระเบิดไปตามเตรียมตัวต่างๆครับ ว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง
ครับหลักๆเป็นเรื่องของการฝึกยุทธวิธีนะครับ
ฝึกยุทธวิธีครับ
แล้วอย่างนี้แล้วความแตกต่างระหว่างนักบินทหารนักบินเครื่องบินรบเนี่ยครับกับนักบินเชิงพาณิชย์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ในเรื่องของความคิดของผมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของนักบินทหารเนี่ยก็จะเน้นหลักไปเลยในเรื่องของ อธิปไตยแห่งชาติ ครับ
ครับ
ผลประโยชน์แห่งชาติทางด้าน พื้นที่เขตแดน ก็คือเราใช้ทหารเป็นส่วนหนึ่งของการทูตซะมากกว่าในสมัยนี้
ครับ
จะไม่มีหรอกที่มาใช้อาวุธกันจริงๆมาลงจริงมันน้อยน้อยครับ
ครับ
จะเป็นเรื่องของ backup ในเรื่องของการทูตอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเป็นนักบินรบครับ ทำไมไม่เลือกเป็นนักบินพาณิชย์หรือ
อ๋อ ก็สำหรับพี่ที่บอกก็พี่เติบโตมาในสังคมของ การเติบโตนักเรียนทหาร
ทหาร ครับ
นักเรียนทหารเสร็จก็เป็นนักบินทหารต่ออีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ของพี่ก็ยังไม่ได้คิดในเรื่องของนักบินพาณิชย์ ส่วนเรื่องความแตกต่างระหว่างนักบินรบกับนักบินพาณิชย์ก็นักบินรบเนี่ย จะเน้นไปทางของ ผลประโยชน์ชาติอะไรอย่างนี้นะครับส่วนนักบินพาณิชย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ของในเรื่อง การขนส่งมวลชนในชาติซึ่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งหมดของชาติเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามา
อืม
เรียก
ประกอบอยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะเป็นนักบินพาณิชย์หรือนักบินรบก็ล้วนแล้วแต่ช่วยชาติทั้งคู่
ครับช่วยชาติช่วยไทย
ครับผม ช่วยชาติช่วยไทยไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนะครับ
ไทยเจริญครับ
<laughs> ครับ แล้วประสบการณ์ล่ะครับประสบการณ์ที่บินแล้ว จำไม่รู้ลืมหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่รู้ลืมเลยครับ
ครั้งไหนที่บินแล้วแบบว่า ครั้งนี้แหละจำไม่ลืมจริง
ก็ สำหรับของผมครับก็จะเป็นในเรื่องของการบินเนี่ยก็คือได้มีโอกาสเข้าร่วมการฝึกใน โครงการฝึกร่วมใหญ่ๆเช่นโครงการโฮปไทเกอร์
ๆครับ
ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาคุมพื้นที่ประมาณ15จังหวัด
อืม
พื้นที่ area ในอากาศนะครับทั้งหมดพื้นที่ในอากาศ15จังหวัดเครื่องบินรบที่ขึ้นไปก็ประมาณ60-70ลำก็นับว่าเป็นหนึ่งโครงการที่เป็นการฝึกรบทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้โห
ครับ ประเทศชาติที่เข้าร่วมก็จะมี อเมริกาสิงคโปร์แล้วก็ไทยครับ
ครับ
โดยเขาจะมาฝึกในประเทศไทยเพราะไทยมีพื้นที่
ครับ
สิงคโปร์ไม่มีครับ
ครับ
ก็ได้เข้าไปจอยในเรื่องของเข้าฝึกร่วมในเรื่องของการใช้อาวุธการใช้แพ็กเกจใหญ่ๆเข้าหาการแบ่งฝ่ายการ
ครับ
simulate การรบ
ครับจำลองการรบขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากให้พี่อ๋องเนี่ยช่วยชี้แนะหรือว่าฝากคำแนะนำให้กับคนที่อยากเป็นนักบินค่ะแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ
ก็ครับก็ สำหรับ ในเรื่องของแรงบันดาลใจครับ ทุกคนครับมีความฝันมีความตั้งใจของตัวเองที่อยากจะไปเป็นอะไรก็ตามอยู่แล้วครับ ทุกคนมีความฝัน เราสามารถเลือกที่จะเดินทางตามทางที่เราคิดไว้ได้
ครับ
พี่เชื่อว่า ถ้าเรา มีจุดมุ่งหมายที่ดีมีเป้าหมายที่ดีและตั้งใจทำอะไรให้ประสบความสำเร็จสุดท้าย ผลสุดท้ายคือจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ท่านผู้ฟังครับน่านฟ้าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีผมเชื่อว่าวันนี้ใครหลายๆคนคงจะได้แรงบันดาลใจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงได้แนวทางในการดำเนินชีวิตไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญเรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวสุพรรณิดารุ่งขจรศักดิ์ค่ะ
ผมนาย teerat thongkao ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนและแขกรับเชิญนะคะต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ